คุณวันนิตาบอกว่าพี่อยู่นนทบุรีติดตามคุณหมอมานานๆคุณหมอถ่ายทอดความรู้ทางสุขภาพได้ดีอยากฟังด้านหลอดเลือดดำ <coughs> อุดตันที่ขา อันเนื่องมาจากเส้นเลือดขอดด้วยค่ะ ขนาดใหญ่ค่ะ มีคนเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวจะตอบคำถามพี่วานิตาก่อนนะครับ พี่วานิตาคำถามนี้เนี่ย เป็นคำถามที่น่ากลัวเลยทีเดียวเพราะว่า เป็นโรคที่น่ากลัวไม่ใช่คำถามน่ากลัวเป็นโรคที่น่ากลัวนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าเส้นเลือดดำที่เท้าอุดตันเนี่ยนะครับนะตัวมันเองเนี่ยไม่อันตรายมากนะโดยตัวของมันเองนะฮะ แต่ความอันตรายของมันเนี่ยมันกลับไปอยู่ที่ เวลาที่วันร้ายคืนร้ายนะครับไอ้ลิ่มเลือดที่มันตันอยู่ที่เท้าเนี่ยมันเกิดหลุดเป็นลิ่มเล็กๆแล้ววิ่งขึ้นไปตามหลอดเลือดนะหลอดเลือดดำ ซึ่งหลอดเลือดดำเนี่ยตัวนี้มันจะไปต่อเข้ากับหลอดเลือดแดงที่ปอดเขาเรียก pulmonary artery นะครับ ปัญหาก็คือว่า พอมันเข้าไปถึงปั๊บที่ปอดเนี่ยมันจะตันเลย นะแล้วทำให้ปอดเนี่ย เลือดที่จะวิ่งเข้าปอดเนี่ยมันเข้าไปฟอกไม่ได้ นะครับมัน direct ไปตรงนั้นแล้วคนไข้ก็จะเกิดอาการที่เขาเรียกว่า pulmonary embolism คือลิ่มเลือดอุดตันที่ปอดที่ขั้วปอดที่ปอด ที่หลอดเลือดที่จะเข้าปอด อันนี้แหละตายฉุกเฉินเลย นะคนไข้ก็จะมีอาการบางคนก็จะเริ่มหน้ามืดนะชีพจรก็จะเริ่มต่ำนะรู้สึกเวียนหัวรุนแรงบางคนเจ็บหน้าอกบางคนก็หมดสติลงไปเลย นะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราเจอเส้นเลือดดำที่เท้าอุดตันเนี่ยเราจะไม่ทิ้งเอาไว้นะครับ เราจะไม่ทิ้งเอาไว้นะครับเราต้องไป หาหมอนะแล้วทีนี้เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเส้นเลือดดำที่เท้าอุดตัน นะครับอันนี้เราจะต้องไปตรวจ อาการเนี่ยมันมักจะมาด้วยอาการขาบวม นะโดยเฉพาะขาบวมข้างเดียว นะครับมันจะบวมอยู่แค่ข้างเดียวโดยส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยตันสองข้างพร้อมกัน คนที่ขาบวมทั้งสองข้างเนี่ยมักจะไม่ใช่โรคเส้นเลือดดำอุดตัน นะครับมักจะไม่ใช่นะครับ แต่บวมคนที่บวมขาเดียวเนี่ยนะมักจะต้องระวังอันนี้ต้องไปตรวจ นะครับเพราะว่าถ้าไปตรวจแล้วเนี่ยแล้วพบว่าเส้นเลือดดำอุดตันจริงๆเนี่ยนะครับคุณหมอจะใช้การอุลตราซาวด์นะครับพออุลตราซาวด์เสร็จปั๊บนะคุณหมอเจอคุณหมอจะให้พวกยาที่มันเอาไว้สลายลิ่มเลือดกิน ท่านจะต้องกินยาละเขาเรียกละลายลิ่มเลือดเนี่ยไปประมาณ6เดือน นะครับนะส่วนใหญ่ก็จะ follow ด้วยอัลตราซาวด์แล้วก็ถ้าหายไปแล้วก็จบไปนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะเส้นเลือดดำอุดตันโดยสรุปก็คือว่าโดยตัวโรคของเขาไม่ได้อันตรายแต่ของเขาเนี่ยจะทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนที่อันตรายได้ คือลิ่มเลือดมันจะหลุดไปอุดที่ปอดได้นั่นเองนะครับ การสังเกตอาการคือบวมที่เท้านะครับ แล้วก็การ รักษาคือการให้ยาละลายลิ่มเลือดกินนะครับเป็นเวลานานหลายเดือนเลยนะครับ เมื่อ